สวัสดีครับสวัสดีครูเบนนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีนะคะ FC ทุกๆท่าน
ครับก็
นะคะสวัสดีคนปังทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
ก็อันดับแรกเลยก็คือว่า มีปู่ฤาษีมา แล้วครูเบนจะบอกตัวเดียวกันกับที่ทั้ง3ตำรา นะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่ความปัง นะ ก็ดีใจที่น้องนิวได้มาอีก เพราะว่าโอ้โห ครูเบนอยู่อาสมของดีมานะคะ แล้วก็ อันนี้เลยนะคะ เป็น คัมภีร์นะคะ เป็นคัมภีร์พระไภสัชยคุรุพุทธายะ เป็นคัมภีร์ที่ถ้าใครได้คัมภีร์นี้ไป นะคะเราได้ไปปฏิบัติภาวนา ก็จะทำให้เราเฮงเราปังมากขึ้น ใครที่ซื้อหวยแบบซื้อ
ค่ะ
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ปิดเดี๋ยวไม่ถูกเดี๋ยวก็ถูกอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ถ้าได้คัมภีร์นะคะ พระไภสัชยคุรุพุทธ พระไภสัชยคุรุนะคะไวทุรยะ นะคะ จะดีมากๆเลย <coughs> นะอันนี้ครูเบนขออนุญาตนะคะ ก็คือว่าถ้าเราได้ปฏิบัติ จะได้ เขาเรียกว่ากุศลจากการได้ปฏิบัติเนี่ยจะมีอยู่10ข้อ แต่ข้อนี้ดีมากๆ ข้อ4มีอายุสิริวัฒนามั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุขด้วยลาภยศสรรเสริญ คู่ครองบริวารหญิงชาย แต่อันนี้แค่ข้อเดียวนะคะ อันนี้ก็คือว่านะคะ
ค่ะ
พี่น้องป้องไปใครที่มาอาสม ครูเบนมอบให้เลยนะคะ มอบให้เลยเดี๋ยววันนี้ก็ถือโอกาสจะให้กับน้องนิวนะคะ อันนี้ให้เลยนะคะ
ครับสาธ
ค่ะขอบคุณค่
ุ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นคัมภีร์สาธมาราพระไภสัชยคุรุ
ะ
นะคะ แล้วก็เป็นบทสวดหัวใจ นะคะ หัวใจพระไภสัชนะคะ ความเฮงความปังต่างๆนานา นะคะ แล้วก็นะคะจะมีของดีอยู่ในนี้นะคะ ใครที่ได้มาอาสมครูเบนก็จะมอบให้ หรือว่าใครที่แบบว่า ได้บูชาต่อเงินต่อทองนะคะครูเบนก็จะส่งไปให้เลยนะคะ อันนี้ถ้าได้มีโอกาสมานะคะ พอดีเพิ่งทำเสร็จ แล้วก็มอบให้กับทุกคนที่มานะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็จะเห็นว่า ความปังเนี่ยมันก็ต้องมีดวงนะ เราก็ต้องเสริมดวงตัวเองนะ ก็เลยแบบมามอบให้ก่อน และทีนี้ <coughs> ปู่ฤาษีมา ก็คือแบบนั่งขี่มอเตอร์ไซค์มา แล้วก็ท่านมาแบบไม่ค่อยสบายกายท่านนะคะ แล้วท่านก็เลยมาที่อาสม พอมาที่อาสมแล้วท่านก็แบบใส่ชุดขาว มีหนวดมีเครา นะ พอทำการปัดเป่าอะไรเสร็จปั๊บครูเบลเลยบอกปู่ฤาษีอย่าเพิ่งกลับเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะขอมอบค่าน้ำมันรถให้กับปู่ฤาษีหน่อย นะคะทีนี้พอครูเบนมอบให้ค่าถวายน้ำมันค่าน้ำมันรถแล้วปู่ฤาษีเลยหันกลับมา
ค่ะ
ครูเบนดูมือดีๆนะว่างั้นครูเบนดูมือดีๆนะ แกบอกอย่างนี้
5
หนึ่ง
1
แต่ว่าแกก็กำอยู่อย่างนี้ครูเบนเลยบอกว่า51หรือว่า051
โอ้
คือแล้วพอท่านบอกครูเบน แล้วท่านก็ไป และทีนี้ตามคัมภีร์ที่ครูเบนได้เขียนไว้อันนี้เป็นแนวทางนะคะพี่น้อง
ครับ
นะคะ นี่นะคะพี่น้อง
อืม351ของครูเบนจะเป็น351อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของครูเบนเนี่ยค่ะจะมี12 13 14 15นะคะแล้วมันก็มาตรง
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมี62 64 67 68นะคะแล้วก็จะมี3ตัวประมาณนี้
ครับก็เป็นตัวเดิมที่เราปล่อยไปตั้งแต่ต่องวด
ใช่แต่มาย้
อืม
อืม
ำให้กับพี่น้องป้องปาย
ครับ
คือประมาณว่าที่อาสมเนี่ยจะมีคนปังมาเยอะ
ครับ
คนเฮงคนปังมาขอพรปู่คนที่ปฏิบัติคือต่างๆเขามีเซนส์มีอะไรกันเนี่ย ใครที่แบบว่า <coughs> ติดตามเนี่ย ครูเบนก็จะบอกให้หมดว่าเฮ้ยวันนี้มีเหตุการณ์แบบนี้นะ เหมือนกับเหตุการณ์ล่าสุดเขาก็ได้กันไปยกทีมนะคะที่ได้มาไหว้ปู่อนันตนาคราชที่เกาะเศรษฐีอาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ นะคะก็ได้มา ให้โชคให้ลาภ นะคะถ้ากันอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น82ใช่ค่ะถ้ารอบนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของย้ำ5115นะคะ351แล้วก็82เป็นแนวทางนำโชค
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะก็ ถ้าแบบตอนแรกก็จะโทรมาหาน้องนิวอยู่แต่ว่าเหมือนกับว่าท่านมาเร็ว
อืม
แบบโอ้โหสุดยอดแล้วก็เราก็เลยไม่เป็นไร
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดจะขอเลขขออะไรหรอกค่ะเพราะว่าแต่ว่าท่านน่ะ พอเราทำบุญแล้วนะคะท่านก็มาให้โชคให้ลาภนะคะครูเบนก็เลยมาบอกพี่น้องครูเบนก็ยังลุ้นนะ วันนั้นน่ะ ท่านให้ตำ ท่านถ้าเอาจะออกตำลาวหรือตำไทย ลาวไม่ออกไปว่าจะไปออกตำไทย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ก่อนที่น้องนิวจะมาอีกวันหนึ่งก็คือ มีองค์เทพมาเข้า ก็คือ85ก็คือถูกเลยตำลาว
ครับ
ค่ะอันนั้นคือเขาก็ถูกเลยนะคะแล้วเราก็จะบอกแล้วก็วันนี้นะคะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจะเป็นการจุดเทียนคำ จกไห แล้วก็จุดธูปเดี๋ยว ใกล้ๆวันเดี๋ยวค่อยจะให้น้องนิวมาอัปเดตแต่คืนนี้เขาจะจกไห
ครับ
แล้วก็จะเสริมดวง นะคะแล้วก็จะเอานะคะพญาต่อเงินต่อทอง
ครับ
นะคะคาถาเรียกเนื้อเรียกปลาเนี่ยเข้าในพิธีให้ด้วยนะคะ
อืมครับ
ขาที่นี่ก็จะมีลูกแก้วมีสีผึ้งแต่ว่าที่เสกปีนี้คือพญาต่อเงินต่อทอง ขายที่แบบอุ้ยครูเบน พญาต่อเงินต่อทองเนี่ยเราจะได้พญาเงินต่อเงินต่อทองแล้วก็ตำราแก้จน นะคะแล้วก็นะคะคัมภีร์นี้ก็คือเราจะส่งไปให้เลยนะคะพี่น้องแบบโอ้โหท่านไหนแบบสนใจอยากได้ก็สามารถที่จะ ทักที่ท้ายคลิปได้เลย นะคะแล้วก็ถ้าเราแบบว่าอยากได้ข่าวสารความเฮงความปังหรือแบบเรื่องราวดีๆนะคะก็สามารถมันก็จะมีท้ายคลิปให้นะคะพี่น้องอันนี้ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณน้องนิวมากนะคะเพราะว่าทำให้พี่น้องได้เคล็ดลับความปังแล้วก็ มีหลายคนก็มาขอบคุณบอกครูชอบดูคลิปครูเบนมากเลยคือได้ทั้งความปังแล้วก็ได้ทั้งความเฮง นะคะแล้วก็ครูเบนฝากอีกนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องความปังเหมือนเดิม
ค่ะ
ใครที่อยากได้ความปังก็ติดตามไว้เลยค่ะติดตามน้องนิวไว้นะคะ ก็คือว่า อันนี้จะเป็นเคล็ดลับ เป็นหลวงตาบุญสูงท่านมาที่นี่ แล้วท่านบอกว่าเธอรู้ไหมทำไมถึงจะปังทำไงถึงจะมีโชคถ้าเธออยากมีโชคเอาไปตำราแก้จนครูเบนก็ให้แล้วนะใครมาครูเบนก็ให้หมดนะคะใครแบบบูชาอะไรคือให้ตำราแก้จนไปหมดท่านก็เลยบอกว่า นะคะท่านเลยถ่ายทอดสารให้ครูเบนแหละนะคะ ท่านบอกว่าปีชวด ฉลู มะโรงมะเสง แล้วก็ปีวอก แล้วก็ปีละกา ปีนักษัตร
ค่ะ
ที่ครูเบนกล่าวดังเมื่อกี้เนี่ย ต้องแปลงเงินเป็นทรัพย์หมายถึงว่าปีนักษัตรที่ครูเบนบอกชวดฉลู มะโรงมะเสง วอกละกา ต้องแปลงเงินเป็นทรัพย์ถึงจะมีโชคก็หมดถ้าไม่แปลงเงินเป็นทรัพย์ ก็หมายถึงว่านะนำเงินนั้นน่ะไปหมุนเวียนไป ซื้อทองหรือว่าเก็บฝากประจำเป็นต้องเก็บเงินต้องแปลงเงินเป็นทรัพย์ถึงจะมีโชคมีลาภ
อืม
นะคะอันนี้ก็คือเป็นหลวงตาบอกแต่ว่านอกนั้น เทาะ นะคะปีเทาะปีขาน ปีมะเสง ปีจอ ปีมาเมียมาแม่เนี่ยก็คือว่าปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแต่ว่าจะลงทุนอะไรก็คือจะต้องแบบดูให้ดีๆดูให้นานๆนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือเคล็ดลับที่คุณเป็นเราบอกไว้ นะคะพี่น้องก็คือที่นี่จะมีแบบ เคล็ดลับความปังค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยจะมาบอกพี่น้องไว้นะคะก็ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะเดี๋ยวมีเคล็ดลับมีของดีนะคะ
ค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยมันดวงเรายังไม่ถึงอ่ะเราก็ต้องรู้จักการเก็บทรัพย์เก็บเงินนะคะต้องมีคัมภีร์คาถาสวดเสริมดวงอะไรต่างๆนะทางอาสมแบบได้ตั้งใจทำไว้ไม่ได้แค่ความปังอย่างเดียวทำให้เราเหมือนกับว่าดวงให้ดวงเราเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเกิดแต่สิ่งที่ดียังไงก็ขอทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆและร่ำรวยกันทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เยอะๆนะคะ
คร
สาธั
บสาธุครับ
ุสาธุค่
ค่ะ
ขอบคุณครูเบนนะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ที่นี่นะคะเราก็
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของครูเบนนะคะงวดที่แล้วเข้าทั้ง29ทั้ง48นะคะยังไงก็ฝากตามเลขทูบด้วยนะคะเลขทูบ จุดเทียนคำนี่ก็แม่นเหมือนกันเนาะเดี๋ยวจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะจะตามให้กับท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
แชร์เลยจ้าพี่น้องป้องปาย ขอคนละหนึ่งแชร์นะจ๊ะ